โสปะหิตวานิรุธันติเตสังโฆปัสสโมสุโข
ถ้าพร้อมแล้วถวายได้เลยครับ สาธุ ครับในนามเจ้าภาพก็ขอขอบคุณทั้งสี่ท่านนะครับ คุณ ปฐมพรพุ่มพวงคุณ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเทขายุโกภวะอภิวาทนาสิเทสเน วัฏันติอายุวันโนสุขัง ปะลัง อากาติเมอากาติเม ญาติเมตาตถาจเมเปตานังทาคินะอัญญาโภเปกตมโนสลังนาหิรุนังวาโสโก วายาวัญญาปริเทวนานาคายัญญาโก นาคินาอินาปริโตยาตินาโวจายันตินาคิโยเตตานะพุทธาจตตาลุกาตาภรัญญาภิกขุนมโนปานินันโตเมหิปุญญาปะสุทังอนาปรันติภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสตาโสเทวะตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะสตาโสเต ภวันตุเต
ขออานุภาพแห่งพระพุทธ ขออานุภาพแห่งพระธรรม ขออานุภาพแห่งพระสงฆ์ จงคุ้มครองทุกท่านให้ประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีงามด้วยเทอญ กับลาพระรัตนตรัยพร้อมกันอีกครั้งนะครับ
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังสังฆังนะมามิ
ครับต้องขอขอบพระคุณคณะเจ้าภาพในการเป็นเจ้าภาพ